จริงๆเทปนี้แม่งถ่ายไว้แล้วเว้ยไอ้เหี้ยผมแม่งเซ็งมากเลยนี่คือการถ่ายรอบสองอะ <laughs> ไอ้เหี้ย รอบแรกแม่งลืมเสียบไมค์กูท้อเลยอ้าววันนี้นะครับมารีวิว กับไอตัวที่มีชื่อว่าอะไรนะ Transcend Gundam Transcend Lucia ป่ะ Gracia Lucia Gracia นะครับอ่ะของค่าย JMS ป่ะคือ JMS ผมไม่ต้องพูดแล้วเนาะหลายคนแม่งตอนนี้คือแบบ ทั่วกลุ่มโมจีนอะทุกคนแม่งขึ้นชื่อว่าแบบพอขึ้นชื่อ XJMS ทุกคนมันก็ happy แล้วอะว่าข้อต่อดีจุดขยับดีไม่หลุด ไม่ลุ่ยไม่เละเทะคือต่อแล้วเทียบ Bandai ไม่ได้แบบเนื้อพลาสติกเทียบ Bandai ไม่ได้แต่ feeling ในการต่อมันดีกว่าโมจีนทุกค่ายที่เป็นพวกของก๊อปณปัจจุบันแล้วอ่ะคือในโมสายก๊อปทั้งหมดอ่ะไม่น่ามีอะไรที่มันแบบ ที่จะดีไปกว่า JMS นะณปัจจุบันอ่ะเท่าที่ผมเคยต่อมานะครับอ่ะ กับเจ้าตัวนี้นะครับกลับมาที่เจ้าตัวโมเดลของเรานะครับก็คือไอตัว Transcend นะครับ Gracia นะฮะก็เป็นหนึ่งใน Transcend ตัวที่รู้สึกว่าจะออกมาเป็นตัวที่3ของค่าย JMS ปะ ตัวแรกที่มันออกมานะครับก็จะเป็นตัว Transcend นั่นแหละแต่ว่าเป็นตัวสีเงินแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นสีขาว part ฟ้านะครับ part clear part เป็นสีฟ้านะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น Gracia นะครับก็เป็นร่างแบบ เหมือนอีกขั้นหนึ่งของตัว Transcend Gundam นะครับจากภาค Build ป่ะ Build Fighter หรือ Build Thai เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับผมไม่ได้ติดตามพวกซีรีส์ Build นะครับอ่ะประมาณนี้ ในส่วนของหัวเนี่ยผมขอพูดก่อนเลยนะครับว่าสติกเกอร์ของตัวนี้ออกมาแบบดีอ่ะผมไม่รู้ว่ามันใช้สติกเกอร์ของอะไรอ่ะแต่ว่าสติกเกอร์ของ JMS อ่ะมันติดอยู่อ่ะเนี่ยเห็นปะเนี่ยอันนี้ผมติดมาประมาณสักเดือน ผมไม่ใช่เดือนอ่ะอย่างน้อยต้องมี 2-3 เดือนอ่ะคุณลองไปดูคลิป unbox ดูก็ได้ตั้งแต่คลิปนั้นอ่ะผมก็ต่อมันทันทีอ่ะพอผม unbox เสร็จแล้วผมก็ต่อมันเลยแล้วก็จนปัจจุบันอ่ะสติกเกอร์มันยังแนบแน่นอยู่กับชิ้นงานอยู่ได้อ่ะคือแบบ โฟกัสหน่อยดิ เนี่ยคือแล้วผมไม่ได้ไปกดเพิ่มอะไรเลยนะเว้ยมันแบบมันอยู่อย่างนี้ได้เลยคือมันเจ๋งมากเลยยอมรับเป็นสติกเกอร์ที่ดีที่สุดในโมจีนละแต่ถ้าเทียบกับ Bandai ก็ยังไม่ติดไม่เห็นฝุ่นนะครับต้องบอกว่า สติกเกอร์ของ Bandai มันทิ้งไอ้พวกนี้ไม่เห็นฝุ่นอยู่แล้วล่ะอันนี้เป็นส่วนหัวนะครับถัดมาดูที่ส่วนตัวแล้วก็ backpack นะครับอันนี้เป็นตัวที่ backpack แม่งเวอร์วังอลังการงานสร้างมากเลยแม่งใหญ่แบบ ใหญ่เชี่ยๆแล้วผมก็ ใส่ ตัดเส้นนะครับด้วยสีที่เขาเรียกว่าอะไรนะฟลูออเรสเซนต์นะครับสีที่เป็นฟลูออเรสเซนต์นะครับเป็นสีส้มนะครับผมรู้สึกว่าตอนแรกผมจะตัดด้วยตัวที่มันเป็นสีฟ้าไอ้ฟลูโอสีฟ้าแต่ว่า มันจะกลืนกันเกินไปนะครับก็เลยเอาสีส้มมาตัดดูพอกลายเป็นตอนคืนสีเนี้ยแม่งกลายเป็นสวยเฉยเลยนะครับพอเป็นฟลูโอสีฟ้าเนี่ยไอ้สีส้มเนี่ย มันทำให้ตัวโมเดลมันดูเด่นขึ้นมาเลยนะครับ นะสวยปะ ใช้ได้อยู่นะส่วนตัว ต้องบอกว่าจุดขยับจุดต่อคือมันดีอ่ะมัน JMS นะมันก็คือ JMS อ่ะคือ อย่างที่บอกนะครับว่ามันดีอยู่แล้วนะฮะไม่ต้องสาธยายเยอะ เวลาต่อไม่ยากนะครับแต่ข้อควรระวังเลยก็คือไอ้พวกเนี่ยไอ้พวก part แหลมๆพวกเนี้ยมันแหลมมากนะเนี่ย เห็นไหมมันแหลมมากนะไม่ได้ระวังว่ามันจะทิ่มคุณหรอกแต่ว่าพอมันยิ่งแหลมมันก็ยิ่งบางนะครับยิ่งบางมันก็ยิ่งเปราะก็ เวลาต่อแนะนำระวังหักกันด้วยนะครับแล้วผมมีกล่องนึงเดี๋ยวกล่องถัดไปจะเอามาทำสีให้คุณดูด้วย ว่า โมจีนอย่าง JMS เนี่ยทำสีมาแล้วเป็นยังไงวะผมก็ไม่เคยทำสีโมจีน JMS นะไอตัวซากุระฟรีดอมมันนั้นก็เหมือนจะเป็นดาบันบ้างหรือของอะไรเนี่ยจำไม่ได้นะครับไม่ใช่ JMS เดี๋ยวลองเอา JMS แบบเนี้ย มาทำสีให้ดูนะครับว่ามันจะดีกว่ากันยังไงนะครับจุดขยับไม่ง่อยเลยนะถ้าเทียบกับไอตัวก่อนนั้นที่ผมเคยรีวิวไปมันคืออะไรนะ คาลิบานอ่ะคาลิบานแม่งจุดขยับไม่ง่อยมากขยับไปขยับมาแล้วค่อยจะหลุดนะครับ JMS นี่ไม่มีอาการนั้นเลยเนี่ยเห็นปะ แน่น firm แล้วก็แบบเนี่ย คือ เขย่าแล้วไม่มีแกว่งอ่ะเห็นไหมเขย่าแล้วไม่แกว่งอ่ะแขนเนี่ยอ่ะ ไม่มีส่วนไหนแกว่งเลยนะครับคือดีมากดีมาก JMS นี่ทำข้อต่อ เป็นโมจีนสายก๊อปที่ทำข้อต่อมาน่าจะดีที่สุดในยุคนี้แหละอ่ะ ไหนๆก็มาถึงขั้นนี้ใส่หัวเลยแล้วกันนะครับ อย่างที่บอกนะครับเวลาประกอบนี่ เสียวหักเหลือเกินเขาอะผมไม่แน่ใจว่ะผมเคยมี Transcend Gracia ของบันไดเว้ยแต่ว่ามันนานมากแล้วอะแล้วผมก็ทิ้งไปแล้วด้วยคือมัน อยู่ตอนช่วงที่แบบผมย้ายบ้านย้ายอะไรนะครับแล้วมันก็หายไปผมจำไม่ได้ว่าไอ้เขา Transcend Gracia ของบันไดมันแหลมอย่างนี้ปะ อันนี้เหมือน JMS เขาไปเหลามาให้ด้วยเปล่าวะใช่ไหมลืมเดี๋ยวหาข้อมูลก่อน อ่ะใช่จริงๆนะครับก็คือไอ้ตัว Transcend Gracia ของค่ายบันไดเนี่ยคุณเห็นปะอ่ะเดี๋ยวผม insert ภาพไปดูแล้วกันนะว่าไอ้ตัว Transcend Gracia ของบันไดเนี่ยไอ้เขาอะมันจะไม่แหลมอย่างนี้เว้ยอันเนี้ยคือ JMS แม่งไปเหลาเข่ามาให้ด้วยเฮ้ยดีว่ะ คือใส่ใจนะใส่ใจผมชอบโอเคถือว่าดีเพราะว่า ไอ้เขาของบันไดอ่ะไอ้ตัวกาเซียมันจะไม่แหลมอย่างนี้ใช่ไหมพอด้วยความที่ว่ามันเป็นไม่แหลมอ่ะแล้วคุณพยายามจะเหลาให้มันแหลมมาด้วยความที่มันเป็น part ใสมันเหลายากมากเลย JMS เขาก็คิดเรื่องนี้มาดีแล้วล่ะเขาก็เลยทำการ แหลมมาให้เลยตั้งแต่โรงงานนะครับเอ้ยดีโอเคถือว่าใส่ใจนะครับถัดมาที่ส่วนแขนนะครับก็อย่างที่บอกว่าเป็นตัวที่ประกอบแล้วดีมากเลย feeling good มากเนี่ยจุดขยับแม่งโคตรแน่นอ่ะแม่งแน่นแบบ อ่ะฟังเสียงไม่รู้ได้ยินเสียงป่ะแต่ มันเป็นเสียงพลาสติกสีกันเลยอ่ะคือแบบ friction มันดีเนี่ยแขนก็ยกได้แบบสุดดี <laughs> บอกพูดได้คำเดียวว่าดีนะครับแนะนำให้ซื้อแล้วกัน JMS คุณซื้อได้ทุกตัวอ่ะ มือก็ให้มาประมาณนี้นะครับตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามี decal มาให้ไหมแต่เท่าที่ผมดูในกล่องผมมันไม่มีนะมันไม่มี decal มาให้ แต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วล่ะเพราะว่าผมซื้อมา2กล่องเดี๋ยวกล่องหนึ่งตั้งใจจะเอาไปทำไอ้นี่นะครับ ทำสีแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าทำสีออกมาแล้วจะหน้าตาแบบไหน มือสองข้างเหมือนกันนะครับแขนสองข้างให้มาเหมือนกัน เอ๊ะมันมีด้านหน้าด้านหลังปะวะไม่มีเนาะ โอเคไม่น่ามีนะครับ ก็ประกอบไป ง่ายๆอย่างนี้ อาวุธมันจะต่างจากตัว Transcend ปกติอยู่นะใช่ไหมเนี่ยของ Transcend มันจะเป็นแบบคล้ายๆอันใหญ่ๆนิดนึงอ่ะไออันนี้มันจะไม่ดูง่ายอย่างนี้นะครับ แต่ก็สวยดี ใส่เข้าไปโหตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าจัดท่ายากแน่เลย ด้วยความที่ backpack มันใหญ่อะนะพอ backpack มันใหญ่แล้วการจัดท่ามันก็จะแบบว่าต้องหาองค์ประกอบ องศาดีๆนิดนึงอะ เดี๋ยวผมต้องไปดู action pose ของ ชาวบ้านเขาที่ทำไว้ ว่าเขา pose กันยังไงวะกับท่า pose ของมันเนี่ย แน่นมากนะข้อต่อตรงช่วงไหล่กับเนี่ยแขนกับตัวเนี่ย อันนี้เป็นแผง PC ป่ะเดี๋ยว ใช่นี่ข้างในเป็นแผง PC นะครับนี่ ก็ถือว่าโอเคนะพอเป็นแผง PC แล้วประกบเข้าไปก็แน่นดี อ่ะ ระวังหักด้วยนะครับ ตอนยัดตอนอะไรก็อย่าไปออกแรงใส่แรงอะไรกับมันเยอะ แขนเปี้ยปะอ่ะยกแขน อ่ะเห็นไหมยกแขนแล้วเขย่าก็อยู่ในฟอร์มนะเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวเขย่าตัวให้ดู ถืออาวุธแขนยังอยู่ในฟอร์มนะเขย่าเล่นๆหน่อยๆพอได้พอได้เนี่ยแขนยังอยู่ในฟอร์มนะครับไม่ตกลงมาอย่างนี้ ถ้าใครตามดูผมไอตัว ชื่อว่าอะไรวะวิงอ่ะวิง high grade ที่เป็น clear part อ่ะของค่ายหาอะไรก็ไม่รู้อ่ะเฮียนั้นแบบแย่จัดเลย อันนี้ด้านไหนด้านหน้าวะอันนี้ด้านหน้ากระโปรงหน้าโอเค กระโปรงไม่มีอะไรนะจุดเดือย3มิลก็ดูแล้วเป็นเดือย3มิลมาตรฐานนะครับแต่อย่างที่บอกนะผมไม่ค่อยชอบไอ้จอย ข้อต่อตรงช่วงเอวเขาเรียกว่าอะไรตรงเบ้าขาที่เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมที่มันขยับขึ้นลงได้อย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ค่อยสวยนะครับเนี่ย มันอิสระได้จริงอ่ะแต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วอ่ะผมว่า มันไม่สวยนะครับแต่ ปัญหานี้หมดไปแล้วนะครับตอนที่ ซีรีส์คาลิบาน ซีรีส์เขาเรียกอะไรนะซีรีส์ตั้งแต่ซีรีส์ ไอรอนบัต ตั้งแต่ไอรอนบัตก็ไม่เห็นข้อต่อแบบนี้แล้วนะครับไอชิ้นส่วนพวกนี้หลุดบ่อยมากแนะนำว่ากาวได้ก็กาว กำลังบอกเลยว่ากาวได้ก็กาวมึงหลุดจังเลย เอาถูกได้มั้ยเนี่ย อ่ะแบบนี้ อุตส่าห์ชมไปว่าไม่ค่อยหลุดก็จะหลุดโชว์อยู่นั่นแหละ กาวได้ก็กาวนะอันนี้มันไม่ได้ถอดออกมาเล่นอะไรอยู่แล้วนะครับไอ้ส่วนข้างหลังเนี่ย ถัดมาลองดูขาก่อนมาประกอบ <laughs> ก่อนประกอบมาดูขาก่อนไอ้ตัว Transcend เนี่ยมันเป็นตัวที่มันผมยังไม่เข้าใจว่ามันออกแบบ gundam มาให้ยืนสองขาได้ด้วยตัวเองหรือเปล่านะครับ <laughs> เพราะรู้สึกแล้วรู้สึกเหมือนมันจะยืนสองขาด้วยตัวเองจริงๆไม่ได้นะมันต้องยืนด้วย action base ล้วนๆเลยนะเนี่ยเพราะขามันไม่สามารถอยู่ในระนาบที่ตรงได้นะครับนี่ หรือได้วะไม่รู้อะแต่ผมดูแล้วองศามันน่าจะยืนยากอะเนี่ย อันนี้คือตรงสุดแล้วนะเท่าที่คุณเห็นเนี่ยตรงนี่คือแบบแม่งเอียงโยไปด้านหลังแล้วอะ <laughs> แต่ด้วยความที่ดูเท้ามันดูกรงเล็บที่เท้ามันคงไม่ได้ออกแบบไว้ให้ยืนแบบ action โง่ๆอ่ะคือมันน่าจะต้องอยู่บน action base นั่นแหละ ถึงจะสวยนะ โอ้ PC ของค่ายนี้แม่งสุดยอดจริงๆว่ะ แน่นตึบ แน่นทุกส่วน หรือว่านี่ก็เป็นหนึ่งในข้อได้เปรียบของแผง PC โมจีนวะพอเป็นไอตัวคาลิบานอ่ะมันไม่มีแผง PC นะครับพอมันไม่มีแผง PC แล้วอ่ะ ก็มีข้อเสียเลยคือถ้าคุณออกแบบบล็อกหล่อมาไม่ดีเผื่อ การยืดหดตัวของพลาสติกไม่ดีก็คือเหลวเป๋วไปเลยแต่พอมีแผง PC มันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ ประมาณนี้เอ้ย มันจะหลุดบ่อยเกินไปแล้วนะเดี๋ยวก็ติดกาวแม่งเลย <laughs> ไอ้ตรงข้างหลังนี่กระโปรงหลังนี่ชอบหลุดนะครับ ติดกาวได้ก็ติดไปเลยนะไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้ว อันนี้ก็เอาตัวประกอบเข้าไปนะครับแบบนี้ กูไม่ไหวแล้ว มันต้องมีสักคลิปหนึ่งอ่ะมันจะต้องมีเหตุการณ์แบบเนี้ยเกิดขึ้นกูไม่เข้าใจเลย เหตุการณ์หยอดกาวระหว่างแบบรีวิวเนี่ย โคตรจะไม่อยากให้มีเลยแต่พวกมึงก็ใครมีจนได้ อย่างที่บอกนะครับซื้อโมจีนต้องใจร่มๆนิดนึงนะครับเวลาต่ออะไรเงี้ย <laughs> อย่าไปผีผาม หุนหันพลันแล่นกับมันนะครับชิบหายกันมาเยอะแล้วกาวนี่ใช้เสร็จแนะนำให้ปิดทันที ก่อนยกก่อนไร ผมบอกหลายคนบอกทุกคลิปนะครับว่าแบบใช้กาวเสร็จแล้วปิดนะเว้ยเพราะถ้าไม่ปิดอะ game ได้เลยนะ อ่ะผมเอา Action Base นี้มาใส่แล้วกันนะผมดูจาก Action Base ของ JMS ที่มันแถมมาแล้วดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ เลยเอานี้มาใช้แทน อันนี้น่าจะต้องอยู่ตรงกลางแล้วว่ะ อันนี้เป็น Action Base ที่ผมซื้อมานะผม ได้มาราคาถูกมากเลยอะหลักสิบแล้วก็คุณภาพมันดีมากเลยในแอปสีส้มอะ เขาไม่ได้จ่ายนะ <laughs> อ่ะ แต่ข้อเสียเลยก็คือมันขามันจะต้องกลางอะ มันไม่สามารถหนีบขาได้นะครับ นี่ เพราะว่าไอตัวจอยข้อต่อตรงช่วงนี้มันค่อนข้างใหญ่นะ ใส่เข้าไปแล้วมันดู โหดูฝืนมากเลยอะ จริงๆอันนี้ต้องขัดมันอีกสักนิดนึงเนาะ ไม่งั้นมันจะรู้สึกว่ามันจะใหญ่เกินอ่ะเรียบร้อย ไปเหลาแกน Action Base มานะครับ ขยันหลุดจริงๆอ่ะก็โอเคอยู่ ใส่เข้าไปแล้ว อันนี้หลุดอีกแล้วนะครับด้านหลังอ่ะด้านหลังนี่แพ็คหลังนี่ไอ้ กาวได้กาวเลยนะผมว่าไม่ซีเรียสละ มันก็ไม่ได้ถอดเล่นนะครับ ที่แล้วมันจะ action ยังไงวะเนี่ย มันเป็นตัวที่ตั้งท่า action ยากมากเลย ยิ่งแพ็คหลังพลุงพลังแล้วก็ เนี่ย <laughs> อาวุธมึง อาวุธมึงก็กว้างกว้างยาวยาว เฮ้ย เหนื่อย เหนื่อยอกเหนื่อยใจหลุดเข้าไป หลุดเข้าไป เดี๋ยว มันไม่ควรใส่แบบนี้ หล่น <laughs> หล่นแม่งให้หมด ไอ้เหี้ยข้างหลังหล่นแม่งหมดเลยดาบก็หล่นอะไรก็หล่นหรือว่าจริงๆแล้ว มือมึงไม่ควรจับอาวุธแบบนี้วะมึงจับอาวุธท่านี้ได้แบบเหี้ยมมากเลยอ่ะ จับแบบนี้แล้วกันสั้นๆหน่อย จับแบบนี้ค่อยดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาหน่อยแม่งกว่าจะได้ท่าโพสสวยๆชิบหายกินเวลาผมไปเกือบ20นาที ประกอบตรงนู้นตรงนี้ติดขัดไปหมดนะครับโดยเฉพาะไอ้ backpack มันเนี่ยไอ้เชี่ยแม่งแบบ มันสวยจริงแหละมันอลังการจริงแต่เวลาแบบจะทำท่า action pose อะแม่งยากมากตัวนี้พอผมไปดูแบบ ผมเข้าใจแล้วทำไมไปหา posing ท่าแบบสวยๆในเน็ตมันดูไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าแบบ <laughs> ทุกส่วนของมันมันอลังการมากเลยแล้วมันก็พาให้แบบว่า อันนู้นขยับไปเลยเห็นไหมพออาวุธมันยาวอ่ะมันก็จะมากินพื้นที่ด้านหลังเห็นไหมเนี่ย <laughs> มันก็จะหนีบไปหนีบมานะครับก็เป็นอีกหนึ่งข้อสังเกตแล้วกันนะ แต่ถ้าถามว่าเป็นข้อเสียของมันไหมต้องบอกกันตรงๆว่าไม่ใช่นะครับเพราะว่ามันเป็นดีไซน์ของตัวหุ่นนะครับ หุ่นมันดีไซน์มาแบบเนี้ยมันก็ต้องอยู่อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ จุดขยับเอยอะไรเอยก็แนะนำว่าด้านหลังอ่ะกาวได้กาวเลยนะยิ่งเฉพาะไอ้4ชิ้นเนี้ย1 2 3 4เนี่ยไอ้4ชิ้นเนี้ยเนี่ย1 2 3 4อันนี้นะครับกาวได้ก็กาวไปเลยนะครับมันหลุดบ่อยมากเลยตอนผมจัดท่าคือแบบอารมณ์เสีย จนผมต้องถอดทิ้งไว้แล้วจัดเสร็จค่อยประกอบมันทีเดียวนะครับก็ออกมาได้ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการจัดท่าไอ้ตัว Transcend Garcia นะครับโอ้โห ผมบอกเลยว่าพอได้เริ่มจัดท่ามันเข้าจริงๆแล้วอะแม่งทำให้ผมเริ่มคิดแล้วว่าไอ้ตัวที่กูทำสีเนี่ย กูเหนื่อยแน่เลย เพราะว่าพอเวลาคุณจัดท่าตรงนู้นคอยไปชนตรงนี้ตรงนี้ไปขูดชิ้นนั้นชิ้นนั้นมาขูดชิ้นนี้โอ้โห โคตรเยอะนะครับโคตรแบบโคตรปัญหาเยอะอะคือ เวลาจัดท่าต้องระวังอะระวังมากเลยเพราะงั้นก็ใครที่จะซื้อมาทำอะไรพิเรนพิเรนอย่างผมก็ <laughs> แนะนำว่าให้ศึกษาดีๆก่อนแล้วกันนะ ดูคลิปผมเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับไอตัว Transcend Garcia นะครับใครชอบก็ไปจัดก็ได้แล้วกันนะผมจะไม่บอกว่ามันดีไม่ดีหรือว่าอะไรนะครับตัวของก๊อปก็คือของก๊อปนะครับจะให้มันมาสู้ของบันได เลยก็คงไม่ได้นะฮะนี่ประมาณนี้ก็สวยดีเห็นไหม พอโพสอย่างนี้ก็ดูแบบดูดุดีดูอะไรดีนะครับเดี๋ยวให้มันอยู่ตรงกลางสักนิดนึงประมาณนี้ นะครับหลักๆคร่าวๆก็เป็นหนึ่งในตัวที่ต่อง่ายประกอบง่ายนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนหลุดจริงๆแล้วมีแค่ไอตัว back ไอตัว Back skirt เนี่ยนะครับตัวด้านหลังเนี่ย back skirt ตัวเนี้ยนะครับที่ผมบอกว่ามันหลุดง่ายนะครับชิ้นอื่นไม่มีหลุดชิ้นไหนหลุดง่ายนะครับแล้วก็ชิ้น part ใส่นี่แหลมและคมมากนะครับใครต่อนี่ระวังได้เลือดได้เลือดจริงๆนะเว้ยอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะผมแม่งได้เลือดมาแล้วจริงๆอ่ะเมื่อกี้แค่ตอนจัดท่าคือแบบจัดไปจัดมาไม่ดีอ่ะก็คือ ทิ่มเข้าไปก็เจ็บอ่ะเจ็บแล้วก็มีเลือดซิปนิดนึงด้วยอ่ะก็ <laughs> เวลาต่อระวังนะครับระวังคือ พอมันคมอย่างนี้แล้วก็ไม่อยากแนะนำให้เด็กๆต่อเลยนะ จริงๆแต่ต่อมาแล้วสวยไหมก็ สวยละเป็นหนึ่งในตัวที่สวยเลยดีไซน์หุ่นก็เท่นะครับ ไปเลือกหากันเอาแล้วกันนะครับในแอปสีส้มนะครับแอปหลักของ channel เราอยู่แล้วนะครับโอเคจบกันไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัว Transcend Gracia นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นตัวอะไรไว้ติดตามกันนะครับ เดี๋ยวตัวนี้มีกล่องหนึ่งเดี๋ยวจะเอามาทำสีให้ดูนะครับก็มีแผนไว้ในหัวแล้วแหละว่าจะทำสีเป็นสีอะไรนะครับแต่ไว้ ยังไม่เฉลยเดี๋ยวรอดูกันบาย